สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับ ตอนนี้พี่ดิวอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ ทุกคน ฉลองศาลาวัดบ้านสิงห์ไครนะครับ ซึ่งพี่ดิวนะครับได้จ้างหมอลำศิลปินภูไทนะครับ พร้อมกับทางวัดสุทธาวาสนะครับ วันที่ 2 มกรานะครับ แฟนคลับอย่าลืมมาดูกันนะครับนะ 2 มกราศิลปินภูไทนะครับ ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ FC พรุ่งนี้ 31 นะครับ บวชชีพราหมณ์นะครับ แล้วก็ 1 มกรานะครับ ก็จะมีรถแห่ร็อกจิบจิบนะครับ แล้วก็มีชัยวุฒิเวียงวิเศษนะครับ เป็นหมอลำซิ่งกลางวันนะครับ วันที่ 2 มกรานะครับ ก็จะเป็นพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ เป็นวัดสุทธาวาสบ้านสิงห์ไครพี่ดิวเองนะครับ ทุกคนใครที่จะมาร่วมงานนะครับ ที่จอดรถใหญ่มากกว้างขวางเลยนะครับนะ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ 2 มกรานะครับ บรรยากาศภายในงานวัดเดี๋ยวพี่พาไปชมเลยครับ ทุกคน 2 มกรานะ 2 มกรานะครับ ผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยกะ สามารถที่สิมาได้ครับ มีหนูนาพาโชคนะครับ มีหนูนา
อันนี้หนู
<laughs> หนูพกพี่ดิวพาชมงานนะครับมา ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีครับมาสวัสดีครับพี่อาบฝากอันนี้เป็นสอยดาวนะครับ ก็จะมีสอยดาวก็จะมีแบบว่าบวชชีพราหมณ์ตามมาเลยครับเพลงขบวนแถบมีบวชชีพราหมณ์ด้วยนะครับแล้วก็พี่ดิวก็จะมีการจุดเทียนชัยนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับคนวันบวชชีพราหมณ์นะครับ แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีพรุ่งนี้พี่ดิวจะมาสวดมนต์ข้ามปีนะครับ แล้วตรงนี้นะครับนี่เลยครับทุกคนมุมนี้นะครับก็จะเป็นการจัดงานที่วัดแล้วบอกได้เลยว่าตระการตามากๆนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่แบบว่าจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับงานวัดบ้านเกิดน้อง Dew Teerapatt ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ทุกคนบอกได้เลยว่าเป็นพิธีอันใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นพิธีฉลองศาลาวัดนะครับ ทุกคนใครที่ติดตามดิวนะครับ อันนี้เลยครับ ฉลองศาลาวัดวัดสุทธาวาสบ้านสิงห์ไครนะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดบ้านเกิดน้องดิวเองนะครับ นี่เลยครับ ทุกคน
ที่บอกที่บอกมา เดือดร้อนตำมาจากปักหลักด้วยกระสอบที่จะมือน้องมาที่สาข้างทางรถยนต์คุยกันหมดน้องคนน้องก็โดนที่วัน แก้ตัวในวันซึ้ง เพราะไม่ได้คำสัญญา กับวัน เมื่อพร้อมจะมาขอแต่งงาน
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพิธีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ ก็ตามจิตศรัทธาเลยนะครับ เพราะว่างานนี้นะครับ ทางชาวบ้านบ้านสิงห์ไคนะครับ ก็จัดให้พี่น้องนะครับ ประชาชนนะครับ ในหมู่บ้านรวมถึงตำบลจังหวัดนะครับ ใครอยากจะมาร่วมงานนะครับ สวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีก็สามารถมาได้นะครับ ทุกคนที่วัดสุทธาวาส อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโบสถ์ที่น้องดิวเอาเงินมาถวายนะครับ เพื่อทาสีโบสถ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา ให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้ปลอดภัยรอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้าทุกคนด้วยนะครับ สาธุ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ